สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลครับแล้วก็ Priceza Money กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับเกี่ยวกับปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่ทุกคนน่าจะเคยประสบพบเจอกันทุกคนเลยนะครับในตอนที่ทุกคนเนี่ยกำลังจะซื้อประกันรถยนต์หรือว่ากำลังจะต่อประกันรถยนต์ทุกคนเนี่ยน่าจะเคยมีปัญหานี้นะครับว่าไม่รู้จะเลือกบริษัทประกันรถยนต์ที่ไหนดีซึ่งหลังจากก่อนหน้านี้ครับที่ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับความแข็งแกร่งทางด้านการเงินนะครับของแต่ละบริษัทนะครับในปี สองห้าหกห้า ไปแล้วนะครับวันนี้ครับผมจะมาเปิดสถิติครับของเว็บ Priceza Money นะครับซึ่งเป็นเว็บเปรียบเทียบประกันเนาะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ครับที่เข้ามาในเว็บของ Priceza Money เข้ามาเปรียบเทียบประกันรถยนต์เนี่ยเขาเลือกนะครับหรือว่าสนใจบริษัทประกันอะไรกันบ้างบริษัทประกันอะไรที่ถูกเลือกในระดับท็อปๆนะครับโดยข้อมูลนี้ครับก็จะเป็นข้อมูลของครึ่งปีแรกนะครับของปี สองห้าหกห้า นั่นเองนะครับแล้วก็จะเน้นในส่วนของประกันชั้นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเห็นกันเลยนะว่าในปี สองห้าหกห้า เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาเลือกบริษัทประกันอะไรกันนะครับเลือกทำประกันแบบไหนกันนะครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ โอเคครับโดยสถิติครับที่ผมเอามาจากเว็บไซต์ของ Priceza Money นะครับก็ได้เอามาทำตารางให้ทุกๆคนดูง่ายๆตามนี้เลยซึ่งพอผมทำตารางนี้ออกมาเนาะจริงๆผมก็ค่อนข้างแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับหลายๆคนน่าจะเห็นบริษัทที่ไม่คุ้นตาหลายๆบริษัทเนาะอย่างเช่นรู้ใจประกันภัยนะครับหรือว่า Direct Asia ประกันภัยนะครับที่ค่อนข้างติดอันดับกันเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนาะอย่างบริษัทธนชาติประกันภัยนะครับบริษัทน้องใหม่เนาะก็ขึ้นมาติดในอันดับหนึ่งเลยนะครับแซงหน้าวิริยะประกันภัยเลยทีเดียวนะครับทีนี้ครับหลังจากตารางเนี้ยผมจะพาทุกๆคนไปดูครับหน้าเว็บของ Priceza Money เลยนะครับทุกๆคนจะได้เห็นราคาประกันรถยนต์ของแต่ละบริษัทนะครับแล้วก็ทุนประกันรถยนต์ของแต่ละบริษัทด้วยนะครับจะได้เห็นกันชัดๆเลยว่าทำไมอันดับมันถึงออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้มีเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวพอลองไปดูเนี่ยคิดว่าทุกๆคนน่าจะได้คำตอบมากขึ้นโอเคนะครับก็อันนี้ผมยกตัวอย่างรุ่นรถ Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง สองพันยี่สิบ นะครับ ประกันชั้นหนึ่งนะครับก็มาวิเคราะห์กันแต่ละบริษัทว่าทำไมมันถึงออกมาหน้าตาเป็นอย่างนั้นนะครับทำไมคนเลือกเยอะจังเลยนะครับ โอเคมานะครับเราเริ่มจากดูนะครับเบี้ยประกันภัยของธนชาติประกันภัยกันก่อนเลยนะครับว่าทำไมธนชาติประกันภัยนะถึงเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็จริงๆผมก็ดูมาคร่าวๆแล้วแหละนะครับก็พอจะรู้พอสมควรแล้วนะครับว่าธนชาติเนี่ยนะครับถ้าเราดูเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นนะครับธนชาติเนี่ยเบี้ยประกันซ่อมอู่ของเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างราคาโอเคเลยนะครับราคาถูกพอสมควรเลยนะครับอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดนะแต่ว่าราคาซ่อมอู่ของเขาเนี่ยค่อนข้างอยู่ในช่วงราคาที่เหมาะสมนะครับนอกจากนี้เขาสามารถที่จะผ่อนเงินสดได้ด้วยสิบเดือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับที่หลายๆคนเนี่ยตัดสินใจเลือกธนชาตินะครับอีกอันนึงคือเรื่องของทุนประกันนะครับ ทุนประกันเนี่ยนะครับถ้าเทียบธนชาติกับบริษัทอื่นๆในหน้าจอนี้นะครับก็จะเห็นเลยว่าทุนประกันของธนชาติเนี่ยเขาให้สูงสุดเลยนะครับในนี้นะครับสูงกว่าวิริยะเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆผมก็ไม่ค่อยแปลกใจนะว่าเขาทุนสูงด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นผ่อนสิบเดือนอีกด้วยนะครับความน่าเชื่อถือของบริษัทธนชาติประกันภัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทลูกของเครือ ที ที บี เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อกันมาอยู่แล้วนะครับไม่ใช่บริษัทโนเนมแบบไม่เคยได้ยินชื่อเลยเพราะฉะนั้นธนชาติประกันภัยเนี่ยก็เลยได้อันดับหนึ่งออกมานั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับธนชาติประกันภัยอ่ะต่อมานะครับอันดับสองก็แน่นอนอยู่แล้วเลยว่าวิริยะประกันภัยนะครับจริงๆปกติเขาก็จะเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดนะนะครับแต่ว่าพออันเนี้ยนะครับวิริยะประกันภัยเนี่ยมาเป็นอันดับสองนะครับแต่ว่าตัวเปอร์เซ็นต์คนที่เลือกเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ต่ำกว่าธนชาติมากมายขนาดนั้นนะครับจริงๆก็เกือบเกือบจะเท่าธนชาตินั่นแหละนะครับเหตุผลที่คนเลือกวิริยะประกันภัยหลายๆคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วแหละนะครับวิริยะประกันภัยเป็นบริษัทที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับมีชื่อเสียงการบริการที่ดีนะครับเป็นบริษัทใหญ่นะครับยิ่งพอมาวิกฤตโควิดล่าสุดเจอจ่ายจบล่าสุดเนี่ยวิริยะก็ได้ชื่อเสียงไปอีกนะครับจากการที่ทุกคนเนี่ยออกมาชมเลยว่าเคลมประกันโควิดเนี่ยบริษัทอื่นเนี่ยอย่างเช่นบริษัทที่ปิดตัวไปหรือว่าบริษัทที่กำลังฟื้นฟูกิจการอยู่เนี่ยโหในขณะที่เขาไม่จ่ายเลยจ่ายช้าเลยวิริยะเนี่ยไม่เกินสิบสี่วันนะครับวิริยะจ่ายให้ทันทีนะครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าวิริยะจ่ายเร็วนะไม่มีปัญหาเลยนะครับถึงแม้ว่าเขาก็ออกเจอจ่ายจบมาเหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็จ่ายเร็วนะครับเพราะฉะนั้นชื่อเสียงในเรื่องของการบริการนะครับ service นะครับเรื่องของความน่าเชื่อถือเนี่ยมาเยอะอยู่แล้วนะครับทีเนี้ยนอกจากนี้พอมาเปรียบเทียบประกันใน Priceza Money เนี่ยก็ยังได้ผ่อนเงินสดได้อีกสิบเดือนด้วยนะครับเนื่องจากว่าวิริยะเนี่ยราคาค่อนข้างสูงเนาะจริงๆก็ถ้าเทียบกันวิริยะก็ราคาอาจจะสูงเกือบที่สุดในนี้แหละนะครับแต่ว่าใน Priceza Money เราก็แก้ปัญหาให้ได้นะครับในการที่ราคาสูงก็ผ่อนสินะครับผ่อนสิบเดือนได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้บัตรด้วยผ่อนเงินสดได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นวิริยะประกันภัยนะครับคิดว่าไม่ต้องอธิบายกันยืดยาวนะครับทุกคนน่าจะทราบสรรพคุณกันดีอยู่แล้วนะครับอ่าไปต่ออันดับที่สามนะครับก็คือรู้ใจประกันภัยอ่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อรู้ใจประกันภัยมาก่อนเนาะรู้ใจประกันภัยก็คือจิงโจ้อะที่เขาโฆษณากันเยอะๆที่เป็นอ่าจิงโจ้เป็นมาสคอตเขาอะนะครับก็ราคาของรู้ใจประกันภัยเนี่ยผมว่าเขาเด่นที่ซ่อมศูนย์นะครับเดี๋ยวผมลองคัดดูแค่ซ่อมศูนย์อย่างเดียวนะครับถ้าดูกันเนี่ยจะๆเลยนะครับ ราคาซ่อมศูนย์ของ รู้ใจประกันภัยเนี่ยถือว่าถูกมากเลยนะครับถูกมากที่สุดเลยแหละเทียบเท่ากับเกือบจะไปเท่าซ่อมอู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละผมว่านี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับที่หลายๆคนนะครับเลือกที่จะ สนใจรู้ใจประกันภัยนะครับโดยเฉพาะรถรุ่นใหม่ๆเนาะรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็อยากที่จะซ่อมศูนย์กันเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จักอู่กันเนาะว่าอู่อะไรดีใช่ไหมครับพอมาเห็นราคาซ่อมศูนย์ที่ถูกขนาดนี้หลายๆคนก็มีความสนใจนะครับซึ่งเงื่อนไขของรู้ใจประกันภัยที่มันทำให้ถูกขนาดนี้ก็มีเพิ่มนิดนึงเนาะในการที่คนขับเนี่ยนะครับคนขับรถเนี่ยต้องอายุเกินสามสิบปีขึ้นไปรถต้องติดกล้องด้วยนะครับแล้วก็ไม่ใช้รถในเชิงธุรกิจนะครับเงื่อนไขเขาจะเยอะนิดนึงเนื่องจากแลกมาด้วยราคาที่มันถูกนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือรู้ใจประกันภัยบริษัทน้องใหม่แต่ว่าทำราคาถูกก็ทำให้หลายๆคนอยากจะทดลองดูว่าเออมันดีไหมนะครับ ต่อไปนะครับกรุงเทพประกันภัยกรุงเทพประกันภัยก็เป็นบริษัทระดับท็อปอยู่แล้วนะครับโดยปกติเนี่ยราคาของกรุงเทพประกันภัยเนี่ยจะแรงกว่านี้นะครับเกือบๆจะเท่าวิริยะเลยแหละถ้าเบี้ยปกติทั่วไปของกรุงเทพประกันภัยนะครับแต่ว่าแผนที่โชว์ใน Priceza Money ตัวนี้นะครับเป็นแผนพิเศษครับของกรุงเทพประกันภัยนั่นก็คือแผนจำกัดอายุอ่านะครับมอเตอร์ Gen X นะครับทำให้ราคาของกรุงเทพประกันภัยเนี่ยถูกลงเยอะเลยนะครับถ้าเทียบอ่าอย่างสมมุติซ่อมอู่ซ่อมศูนย์เนี่ยดู ก็ค่อนข้างจะถูกมากเลยนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขของเขานะครับก็คือ คนขับนะครับผู้เอาประกันเนี่ยคนขับเนี่ยจะต้องอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีนั่นเองนะครับแต่ก็แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าอายุอยู่ประมาณนี้จริงๆตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจเลยนะครับราคาไม่แพงนะครับถือว่าราคาถูกเลยนะครับนอกจากนี้ก็ยังได้บริษัทประกันที่ชื่อเสียงเนี่ยค่อนข้างดีเลยอย่างกรุงเทพประกันภัยด้วยนะครับโอเคต่อไปนะครับเป็น Direct Asia ประกันภัยนะครับอ่า Direct Asia ประกันภัยครับก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะอันนี้ที่ เน้นราคาถูกเลยนะครับซึ่งถ้าเราดูกันเขาจะมีแต่แผนซ่อมอู่นะครับซึ่งแผนซ่อมอู่ของเขาเนี่ยถ้าดูกันเนี่ยคือถูกที่สุดเลยคือถ้าดูกันในเนี้ยบริษัท Direct Asia ประกันภัยเนี่ยแผนซ่อมอู่ถูกที่สุดเลยนะครับซึ่งเขาก็จะมีลูกเล่นของเขานะในการที่ทำให้ประกันของเขาถูกลงเนี่ยมันก็คือเรื่องของการจำกัดอายุนะครับคล้ายๆกับรู้ใจประกันภัยคล้ายๆกับกรุงเทพประกันภัยนั่นเองนะครับการจำกัดอายุคนขับคนขับถ้าอายุยิ่งมากนะครับเบี้ยจะยิ่งถูกนะก็อันนี้ก็จะมีตั้งแต่คนขับอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปถ้าเกิดว่าใครเข้าเกณฑ์นะครับแผนของ Direct Asia ประกันภัยเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับก็จุดเด่นก็คือเรื่องของราคาถูกนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็จริงๆอยากจะเอามาให้ทุกคนพอเห็นภาพกันนะครับว่าในเว็บของ Priceza Money ซึ่งก็มีหลากหลายบริษัทประกันนะครับแล้วก็หลากหลายคนที่เขาเข้ามาเปรียบเทียบกันนะครับตอนนี้หลายๆคนเขาเลือกอะไรกันนะครับก็พยายามเอาสถิติออกมาให้ดูกันนะครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าข้อมูลตรงนี้ที่เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับเป็นข้อมูลจากเว็บเปรียบเทียบประกันรถยนต์อย่าง Priceza Money เท่านั้นนะครับซึ่งสำหรับใครที่กำลังมองหาประกันรถยนต์แล้วก็มีคำถามเรื่องของว่าบริษัทประกันไหนดีอยู่นะครับจริงๆก็ลองดูหลายๆแหล่งก็ได้นะครับยังไม่จำเป็นจะต้องเชื่อผมซะทีเดียวเนาะถือว่าผมเป็นแหล่งหนึ่งในการที่ให้ข้อมูลทุกคนแล้วกันนะครับนอกจากนี้รุ่นรถเมื่อกี้ก็เป็นรุ่นรถที่ยกตัวอย่างขึ้นมา ตัวเดียวนะครับ จริงๆก็ถ้าเกิดว่าใครอยากลองเปรียบเทียบนะครับ ราคาประกันรถยนต์ของรถของตัวเองนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Priceza Money ได้เลยนะครับ ก็ลิงก์เดี๋ยวทิ้งไว้ที่ description เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าใครที่เปรียบเทียบแล้วนะครับ มีปัญหาในเรื่องของเอ้ยไม่รู้จะเลือกบริษัทอะไรดีดูเองไม่รู้นะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ก็ไลน์เดี๋ยวก็จะทิ้งไว้ใน description เหมือนกัน สามารถเข้ามาพูดคุยเข้ามาปรึกษากันก็ได้นะครับ หรือว่าจริงๆ ถ้าเกิดยุ่งยากมากก็คอมเมนต์ไว้นี่แหละครับ เดี๋ยวมาตอบนะครับ วันนี้ก็คิดว่าทุกๆคนน่าจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็เข้ามาแชร์กันนะเผื่อที่คนอื่นๆจะได้ความรู้ไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครครับที่ชอบเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์ของเรานะครับก็อยากจะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ถ้าให้ดีก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้แบบแจ้งเตือนเวลามีคลิปที่เราลงใหม่ๆแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของเรานะครับที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับเกี่ยวกับความรู้ของเรื่องของประกันภัยรถยนต์นะครับทั้งการใช้ประกันรถยนต์นะครับแล้วก็การซื้อประกันรถยนต์ด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปดูคลิปได้ตรงนี้เลยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ